ไอ้เพียวสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย จิมมาเนี่ย
เอางี้เลยนี่เลย signature เลย ขอจัดหนักๆด่วนๆเลยเพื่อน้โคตรหิวเลยว่ะ
ได พันสองพอดีเพื่อนลดพิเศษเลย
เออ เฮ้ยเพื่อน มึงมือเนี่ยกูขอเซ็นไว้ก่อนนะวะกูสาอุดหนุนมึงนะเว้ย
อุดหนุนหาอะไร มึงมาเดือนเนี้ยเกือบสิบครั้งแล้วเซ็นทุกๆครั้งเขาไม่ได้เรียกว่าอุดหนุนเว้ย
กินเข้าไป
เองเข้าไปก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เพียวสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย จิมมาเนี่ย
ใช่กูเอง
เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้โหสบายดี
โห สบายดีเว้ยเพื่อนเฮ้ย
โอ้โหนี่มาถึง
วันนี้กูมาอุดหนุนมึงว่ะ
โอ้
เฮียร้านมึงใหญ่โตมากเลยอะเดี๋ยวนี้ไปอาเซียแล้ววะ
นิดหน่อยนิดหน่อยเพื่อน เต็มที่เลยวันนี้เดี๋ยว
ได้เลย
ดูแลเป็นพิเศษแล้วก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมีส่วนลดให้เป็นพิเศษอยากกินอะไรอ้าวเพื่อนดูเลยอ่า
โอ้ โห เดี๋ยวนี้แม่งอาเซียเอางี้เลยนี่เลย signature เลย ขอจัดหนักๆด่วนๆเลยเพื่อ้นโคตรหิวเลยว่ะ
ได ได้เลยครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวให้เด็กดูแลเป็นพิเศษแป๊บหนึ่ง
ได้เลยเพื่อน ครับผม
น้องๆเดี๋ยวดูแลโต๊ะนี้ด้วยครับ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วว่ะเพียว
เรียบร้อยใช่ไหมรสชาติเป็นไงบ้างเพื่อน
ใช่ อร่อยสุดๆ signature ร้านมึงเนี่ยบอกว่าเด็ดจริงๆสมคำร่ำลือ
อร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูลดให้เป็นพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกนะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง พันสองพอดีเพื่อนลดพิเศษเลย
เออ เฮ้ยเพื่อน
หืม
มึงมือเนี่ยกูขอเซ็นไว้ก่อนได้ป่าวะพอดีแบบเป๋าตังกูไม่ได้เอามา แบตโทรศัพท์กูก็หมดอีก เอานะเป็นเพื่อนมาตั้งนานกูขอมื้อนึงวะ
คือมันจะไม่ได้ดิเพื่อนเพราะว่าระบบบัญชีมันต้องเคลียร์เลยว่ะ
อืมเพื่อนกันกูขอมื้อเดียวเฮ้ยหยุดหยวนนะกูได้ป่าวะ เดี๋ยวครั้งหน้ากูพาลูกค้ามาเต็มร้านมึงเลย เพื่อนกันนะ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เอาเป็นว่ามื้อเนี้ยมึงไม่ต้องจ่ายกูถือว่าไม่ได้เจอมึงมานานกูเลี้ยงมึงแล้วกันอ่ะ ครั้งหน้ามึงพาคนมาเยอะๆกันแล้วกันมีแฟนนี่วันหลังเอาแฟนมากินข้าวด้วย
ได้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 เลยเอานะอย่างนี้สิว่าเพื่อนกันไม่ต้องห่วงครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวกูพาแฟนมากินด้วยแล้วก็พาลูกค้ามาให้มึงอีก
โอเคไหม โอเคโอเคอ่ะงั้นมื้อนี้กูเลี้ยงมึงแล้วกันนะ
อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆไว้เจอกันนะ
โอเค ไว้เจอกันอย่าลืมกลับมาอุดหนุนกันนะเว้ย
ไอพี่เพียว ไอเพียวมันสุดยอดจริงๆ thank you ไว้เพื่อน
กลับมาอุดหนุนกันด้วยนะ เพื่อนกัน
ตัวเอง
คะ
วันนี้ ตัวเองกินให้เต็มที่นะกินฟรีไปเลยเพราะว่าเพื่อนพี่อ่ะเป็นเจ้าของร้านที่นี่เอง
แน่ใจเหรอคะที่เราว่าเขาจะให้เรากินฟรีอ่ะ
วิแน่ใจสิเชื่อพี่กินฟรีอยู่แล้ว
โอเค
เพื่อนพี่กับพี่นะเปรียบเสมือนพี่น้องคลานตามกันมาเครื่องแค่นี้เพื่อนพี่ support ได้
เฮียครับเฮีย เพื่อนเฮียที่ชื่อจิมอ่ะเขาจะมากินแล้วขอเซ็นไว้อีกแล้วเฮียวันเนี้ยเขาพาแฟนมาด้วยนะเฮีย
มันมาอีกแล้วเหรอนี่เดือนนี้มันมาจะสิบครั้งแล้วนะ นี่นี่มานี่ขอแต่เซ็นขอแต่ขอส่วนลดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย บอกไปหรือเปล่าว่าเฮียไม่อยู่อ่ะ
ผมบอกเขาแล้วเฮียว่าเฮียไม่อยู่แต่เขาก็คะยั้นคะยอจะขอสั่งสั่งแล้วก็บอกว่าจะไปเคลียร์กับเฮียทีหลังครับ
ไอ้จิม เอาแต่จะเอาเปรียบเพื่อนแบบนี้ไหนดูซิมันสั่งอะไรบ้าง
นี่ครับเฮีย
แบบเนี้ยมันจะต้องโดนสั่งสอนบ้างสักนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวปอนเอาออเดอร์พิเศษนี่นะ ไปให้เชฟ แล้วให้เขาทำตามนี้ แล้วเรียกไอ้พอสอะไปหาเฮียหน้าร้านด้วย
ได้ครับเฮีย
ไอ้จิม เอาแต่คำว่าเพื่อนว่าเพื่อน เอาแต่จะเอาเปรียบเพื่อน คราวนี้จะให้บทเรียนมึงแบบจำไปจนวันตาย
เฮ้ยเพียวสวัสดีเพื่อน
จิม วันนี้มากินฟรี เอ้ย มาอุดหนุนกันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้หยอกกูซะแรงเลยนะ
แหม
แหมเรื่องแค่นี้เนี่ยมึง support กูได้อยู่แล้วสบายมากเฮ้ยว่าแต่อันเนี้ยบุ๋มบิ๋มแฟนกูเอง
อืม อ๋อสวัสดีครับโอ้ยโชคดีนะ
สวัสดีค่ะ
เป็นแฟนจิมเป็นใจปั้ม
ใช่ค่ะ
แน่นอน
ใจปั้ม
อืม
อ่าเฮ้ยเพื่อน วันนี้ไหนๆมาแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีเมนูพิเศษให้มึงโดยเฉพาะเลย
อืม
วันนี้ไม่ต้องสั่ง
โอ้
วันนี้ไม่ต้องสั่ง อันนี้เอาวางไว้ก่อน
เพื่อนกูใจดีเว้ย
อ่า เป็นข้าวผัดสูตรพิเศษทำไว้สำหรับมึงโดยเฉพาะ แต่ว่ากูขออย่างหนึ่ง มีข้อแม้อย่างหนึ่ง ให้กำลังใจพ่อครัว เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟปั๊บเนี่ยนะ มึงต้องกินให้หมด
เฮ้ย
อ่า
ได้สิวะเพื่อนโอ้ของอร่อยอย่างนี้นะ
กินให้หมดเลยนะ
พ่อคมตั้งใจกันนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ถ้ามึงกินจานนี้หมดนะ กูไม่คิดตังค์มึงเลยที่ผ่านมากูก็ไม่คิด
เฮ้ย
อ่า
ลาปากซะแล้วจัดมาเพื่อน
รอแป๊บเดียวเพื่อน เดี๋ยวอร่อยแน่
ของอร่อยตัวเองของอร่อยเพื่อนเขา
อืม
อยากลองชิมแล้วอ่ะ
จัดให้ รอแป๊บนึงเดี๋ยวจัดมาให้
น้องมาเลยข้าวผัดสูตรพิเศษ รอแป๊บเพื่อน
เฮ้ยข้าวผัดอะไรวะหน้าตาแปลกๆกูกินเลยได้ปะวะ
เฮ้ย สูตรพิเศษกินเลยเพื่อน เอาให้อร่อย เอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ
โอ้ อย่างที่บอกไงพ่อครัวตั้งใจเต็มที่เว้ย หน้าตาแปลกๆ
อุ้ยตัวเองเป็นอะไรอ่ะ
หืม ข้าวผัดอะไรของมึงเนี่ยเค็มชิบหาย
ก็ข้าวผัดสูตรพิเศษไงเพื่อน ข้าวผัดลาบสูตรเค็มเป็นพิเศษ
อืม อืม
เหมาะสำหรับคนเค็มๆอย่างมึง <laughs> กินให้หมดนะเว้ย ถ้ามึงกินไม่หมดเนี่ย มึงไม่ต้องออกไปจากร้านกู
เฮ้ยใครไปกินหมดวะ เค็มขนาดนี้ เฮ้ยกูสาอุดหนุนมึงนะเว้ย
อุดหนุนหาอะไร มึงมาเดือนเนี้ยเกือบสิบครั้งแล้ว เซ็นทุกๆครั้ง เขาไม่ได้เรียกว่าอุดหนุนเว้ย มาถึงปั๊บก็เอาแต่เซ็น เอาแต่ขอส่วนลด ยังไม่พอยังไม่จ่าย เอาคนอื่นมากินอีก มึงกินเข้าไปให้หมดนะ ถ้ามึงกินไม่หมด เดี๋ยวกูมีคนมาเฝ้ามึง
หมดแล้วตัวเอง
ทอดทอดทอด
กินไหวไหม
ไม่ไหวหรอกเค็มจะตาย
ครับเฮีย มานี่เลย มึงดูมันให้กินจานนี้ให้หมด ถ้ามันกินไม่หมด มึงอย่าปล่อยมันออกไปจากร้าน
กินดิวะ กินดิ
เค็ม
กินกินเข้าไป
เอ๊ะงั้นเขาไปก่อนนะ
เฮ้ยตัวเอง
กินเข้าไป
กินเข้าไป มึงกินเข้าไป
เค็มโอ้โหไตกูจะพังแล้วนะ
เดี๋ยวกูให้ทอดป้อนแทนน้องเขาเอง
กินดิวะ
กินเข้าไป ดูมันไว้นะ
ครับเฮีย
เพื่อนกันมันต้องเจอแบบนี้เว้ย
กินเข้าไปเว้ย